วัดโพธิคุณ โอ้ชื่อดี ก็มีพระเดินธุดงค์มาจากจังหวัดพิจิตร แล้วก็มาสร้างอะไรไว้โอ้สวยงาม โดยเฉพาะวิหาร โบสถ์ สงบเรียบเงียบอยู่ในหุบเขา ก็มีคนขึ้นไปปฏิบัติ มีคนจากเมืองนนท์ก็ขึ้นมา หลายคน เนี่ยก็ลอง ฝากบอกไปด้วย อย่านึกว่า มีแต่พวกเราเท่านั้น อย่านึกว่ามีแต่ที่ใน วัดที่ออกทีวี วัดสังฆทานวัด ชนประทานวัด ธรรมกายอะไรที่เขาออกบ่อยๆแต่มาดูตามหุบเขาที่เขาซ่อนอยู่ เขาไม่ได้มีโอกาสออกสื่อ แต่เขาก็กระตือรือร้น ผลฝ่ายที่จะ ได้รับประโยชน์จาก มรรคจากผล ของศาสนาที่เขาทนุบำรุงรักษาไว้ เขาบำรุงรักษาไว้เขาก็อยากจะได้ผลตอบแทน เหมือนคนบำรุงต้นไม้ ก็อยากได้ลูกได้ผลได้ดอกได้ใบ ได้ยอดเอาไปกินไปใช้ เราทนุบำรุงกันมา ก็อย่าลืม เก็บมักเก็บ แล้วก็ ข้อสำคัญคือ อย่า ใจร้อน อาจจะบางต้นมันออกช้า บางครั้งบางคราวบางคน ได้ผลช้า ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า บางคนก็7 วันได้ผล บางคน7 สัปดาห์ได้ผล บางคน7 เดือนได้ผล บางคน7 ปี ได้ผล บางคน นานหน่อย7 ชาติเลย นั้นต้องทนนาน ต้องทนมาก มิฉะนั้น เราก็จะท้อใจซะ7 พรรษาแล้วยังไม่ได้อะไร7 พรรษาแล้วยังไม่ ชัดเจนในมรรคผล ก็เลยเป็นคนรอไม่ได้คอยไม่ได้ หลายคนใช่ไหม ไม่มาซะหลายพรรษาแล้ว หรือมาต้นๆ ปลายๆชักเหนื่อยๆชักเหนื่อยๆชักเฉยๆชักช้าๆ ชินช้า ไม่ช้าก็ ยกธงกลับบ้าน อันนี้ต้อง พยายาม รอได้คอยได้และรอคอยอย่างมีศิลปะ คือรอคอยอย่างชนิดที่ มีอะไรทำไปพลางๆที่สามารถจะ หล่อเลี้ยงเรา ให้มีปีติสุข เช่นรู้จักผลขวายช่วยกิจการ งานทะลุทนุบำรุงพระศาสนาก็ทำดี ให้บรรลุเป้าหมายได้ อันนี้เราก็จะ ไม่ท้อไม่หมดกำลังใจไม่แฟบ ไม่หมดอารมณ์ ที่จะ อยู่กับมรรคกับผลของ เอาตอนนี้ อย่างที่เคยบอกแล้วว่า อย่าลืมเทกระโถนกันหน่อย กระโถนในหัวใจ ก้มไปดูหน่อยที่ มันมีอะไรในหัวใจลกๆเลอะๆเปอะๆที่พอจะเททิ้งได้บ้าง อะไรที่เททิ้งได้ก็รีบเทเถอะ นะ ดูที่คนรวยก็ยังเทกระจาด เขายังมีงานเทกระจาดให้คนยากคนจน เขาจะไม่เอาไว้มากเกินไป รวยแล้วมีการเทกระจาด ให้ข้าวสาร อาหารแห้ง แก่คนยากคนจน เราเนี่ย ถ้ามันมีความตนีก็เทบ้าง ถ้ามันมีความอิจฉาริษยาหงุดหงิด ก็ออกมาเทซะบ้าง ถ้ามันมีความรู้สึกอยากบ้า อะไรตอน อายุมากๆอยากเที่ยวอยากสนุก อยากไปนู่นไปนี่ ลองเทมันออกซะบ้าง บอกอย่าอยากไปนักเลย อยู่กับที่ อยู่กับ เหย้าเฝ้ากับเรือน แต่ว่าไม่แช่เชือน ปฏิบัติอยู่ในเหย้าในเรือน มาอยู่วัดอยู่วาก็ ทำเต็มที่ เอาละนี่แหละก็อยากจะบอกว่า พวกเรา ต้องรอได้และรออย่างมีศิลปะ รออย่างมีศิลปะนี่รอยังไง หลวงพ่อพุทธทาสเคยพูดว่า ต้องรู้จัก ศิลปะชีวิตก็คือรู้จักยูโด ยูโดนี่เขาเล่นกันยังไง เขาทุ่ม คู่ต่อสู้ลง กับพื้น นี่ ลองแอบยูโดกิเลสดูบ้าง วันไหนจังหวะดีๆจับมันทุ่มลง นะ เช้าพรุ่งนี้ มันจะกดหัวเราติดที่นอนติดหมอนติดเสื่อ เราก็จับมันทุ่ม นะ เอาความง่วงเอา ความงัวเงีย จับทุ่มลงไปซะมั่ง แต่ระวังนะ พลาดท่า มันจับเราทุ่มตื่นตั้ง6 โมง 7 โมง นอนฟุบเลย เฝ้าเสื่อเฝ้าหมอน อย่างนี้ก็ เสียท่า ยูโดไม่เป็น เดี๋ยวนี้นักยูโด นักเล่น มวยดาบอะไรเขาเล่นกันเยอะแยะ มีศิลปะ นักมวยก็มีศิลปะเขาก็ชนะ นักเล่นเทนนิส นักเล่นฟุตบอล แม่มันมีศิลปะเอายิงเข้าประตูได้เรื่อย ยิงจนค่าตัวมันเท่าไหร่รู้ไหม เป็นร้อยล้านนะ ค่าตัวพันล้านก็มี แม่ ศิลปะเล่นฟุตบอลมันเหนือชั้น มันเลยได้ค่าตัวเป็น พันล้าน พวกเราเนี่ย ถ้าเรามีศิลปะ ในการยูโดกิเลสทุ่มความทุกข์ลงซะบ้าง รู้จักจับความทุกข์ทุ่มลงซะบ้าง โดยเฉพาะอย่าลืมไอ้คำว่า มนตราธรณี คำตวาดความทุกข์ กูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์เว้ย เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกศิลปะทุ่มกิเลสทุ่มความทุกข์ ถ้าใครมีศิลปะชนิดนี้ ก็จะกลายเป็นคนโชคดี ไม่ถูกกิเลสและความทุกข์ทุ่มเอา จับทุ่มเอาในมันน่า ดูนะ โยมเคยดูมวยปล้ำไหม มันจับคู่ต่อสู้ทุ่มอย่างกับโอ้ พลังมันมาจากไหน เราอยู่วัด เราก็ต้องมีฝึกพลังจิต ไปทุ่มไอ้ตัวทุกข์ตัวกิเลสบ้าง มันถึงจะเรียกว่าอยู่ยังมีศิลปะ หากิน คนที่ก็หากินมีศิลปะ ไม่น่าเชื่อ เอาไอ้ลูกอะไรผักเป็ด น้ำ ลูกอะไรต่างๆกะโหลกกะลา ไม่มีค่าเลย แต่เอามาทำนวัตกรรม ด้วยศิลปะแกนช่างคิดช่างแกะ ช่างเจาะช่าง ฉลุอะไรเงี้ย ไปไปมามา สวย มีราคา ขายได้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง เหนือชั้นกว่านั้น ขายได้สตังค์ไม่เท่าไหร่ เราทำยังไง จะได้สติเพิ่มขึ้นมากกว่าสตังค์ ทำยังไงเราจะได้สมาธิเพิ่มขึ้น ทำไงเราจะได้ปัญญาเพิ่มขึ้น นั่นคือ ค่าตอบแทน ของการเป็นชาวพุทธ พ่อค้าแม่ขายก็ เขาเอากำไร เป็นค่าตอบแทน กรรมกรก็เอาค่าแรงเป็นค่าตอบแทน ชาวไร่ชาวสวน ก็เอาผลไม้รากไม้ข้าวสาร ข้าวเปลือก ที่ตวงขายเป็นค่าตอบแทน เราชาวพุทธ เดี๋ยวลูกหลานถามว่ายาย ไปถือศีลอุโบสถอยู่วัด เอาข้าวเอาปิ่นโตไปหมด แล้วกลับมาไม่เห็นมีอะไรในปิ่นโตเลย ไม่เห็น เราจะต้องคุยกับลูกหลานให้มันรู้จักว่า เราไปเติมขันธ์ห้า ให้เติมเต็มเรื่องความรู้เรื่องขันธ์ห้า ถึงข้าวจะหมดขัน แต่เรารู้เรื่องรูปเรื่องเวทนาเรื่องสัญญาเรื่องสังขารเรื่องจิตเรื่องวิญญาณอย่างดี มันเกินค่าฝ่าเข้าสุข หรือว่าอะไรที่หมดไป เพราะฉะนั้น ไอ้พวกที่มี อะไรเต็มบ้านเต็มขันเต็ม ถาดเต็มถ้วย แต่มันซวยนั่งทุกข์นั่งร้องไห้ มันมีค่าค้าขายได้กำไรเยอะ แต่มันก็ยังเป็นทุกข์ แม้ตอนนี้2 วันมาเนี่ย เขาเอาไปให้ที่นู่นแล้วใช่ไหม มันหัวเล็กๆที่เขาเรียกมันฝรั่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งค้าขายได้กำไรเยอะ รวยเป็นแสนๆแต่พลาดท่า โดนไอ้พวกกรุงเทพขึ้นมาหลอก เอาของมาหลอกขายให้ แต่เป็นของที่ไม่ตรงกับสเปคที่ตกลง มันเอามาส่งแล้วมันฝากแล้วมันก็หนีไป แกก็ขาดทุน ขายไม่ได้ เอาไปตะเวนขาย2 วันขายไม่ออก เลยเอามาถวายวัดบานเลย ที่ส่งไปอ่ะ ป่านนี้ไปถึงยังไม่รู้ มันฝรั่งเป็น10-30 กระสอบเลย เนี่ย แม่ คิดแล้วก็สงสาร มานั่งร้องไห้อึกอักอึกอัก หมดเนื้อหมดตัว ไปยืมญาติมาด้วย หมดเป็นแสนแสน แล้วก็ไม่มีธรรมะคุ้มกัน สะอึกสะอื้นทั้งวัน นั่งน้ำตานองหน้า เพราะฉะนั้นพวกเรา วันนี้ใครน้ำตาไม่หยดเลยใช่ไหมพวกแม่ โยม ใครเสียน้ำตาบ้างวันนี้ อาจจะเสียน้ำลายสวดมนต์บ้างเนาะ ไม่เป็นไร เราเนี่ย ถ้าโดนเข้าบ้าง เราเสียบ้าง เราก็คงจะทำใจได้ดีกว่าเขาอ่ะ เขาบอกเขาก็ไม่เคยโดนหลอก ก็ไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยฝึกฝืน ก็แทบจะล้มทั้งยืนเลย พอโดนเข้า แล้วก็แหมมาอยู่ที่นี่นะ สงสารพวก แรงงานพม่า ถูกรีดถูกไถ ค่าแรงก็ได้น้อย เขาบอกว่าบางทีเนี่ย ต้องเสียให้กับ ทหารพม่า ต้องเสียให้กับข้าราชการไทย เหมือนโยมใครได้ดูเมื่อไม่กี่วัน พม่าในกรุงเทพ แถวแถว สมุทรปราการ สมุทรสาคร โอ้ยร้องไห้ไม่มีน้ำตา ถูกทุกข์ถูกทรมาน กลับบ้านก็ไม่มีเงิน อยู่ก็ถูกทรมาน อยากจะฝากคนงานของเราบ้าง อยู่ทางนู้นน่ะ ยังไงก็ ไม่ต้องถูกไปขึ้นทะเบียน นี่ มาต้องเสียไป10,000 กว่าบาท เอาพม่า59 คน ไปขึ้นทะเบียน คนละ100 กว่าบาท ก็ จ่ายไป เพื่อให้เขาสบายใจว่าเขาได้มีทะเบียนแล้วมีบัตรถูกต้องแล้ว ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆก็ พวกเราที่อยู่ที่วัด สบายนะ ไม่ต้องเสียค่าตีบัตรทำบัตร เนี่ยเดี๋ยวอีก2 วันก็ได้รับอีกแล้ว รับเนาะเนาะ ไม่ต้องเสียเบี้ยใบลายทาง แต่ยังไงก็อย่าให้เสียงาน อย่าให้เสียโครงการ นะจริวานั่งข้างหน้ามองจ้องเนี่ย ยังไงก็ อย่าให้ลูกน้องเสียงาน นะ โยมน้อยก็อย่า ให้ ข้าวบูดขนมบูด มีอะไรก็ส่งมาบ้าง นะ <laughs> เนี่ย
ส่งไปแล้วค่ะหลวงพ่อ
อย่าอยู่ ดีแล้ว เนี่ย ก็อย่าลืมนะ3 เดือนเนี่ย แบ่งเวลาหาธรรมะกันเยอะๆแบ่งเวลาหาธรรมะเยอะๆหากินก็หากันเถอะ ดีแล้วเห็นด้วย ใครรวยก็ดี ดีกว่าจน แต่ถ้ารวยแล้วเป็นทุกข์ มันก็กลายเป็นทุกขลาภ เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง รวยแบบมีความสุข ถ้าจน จนก็ต้องไม่ทุกข์เกินไป ตั้งหน้าตั้งตาผลฝายไว้ไว้ดี เดี๋ยวเราก็มั่งมีสีสุขเอง เอาละ ยังไงก็ ให้มั่นคงไว้เข้มแข็งไว้ ว่าเราจะรักษาความดีตลอดพรรษาเหมือนเกลือรักษาความเค็ม นะ อย่าใครเป็นเกลือป่นเกลือจืดเกลือเป็นหนอน มีบ้างไหมเนี่ยเกลือเป็นหนอนน่ะ ไอ้ใครที่มาขายยาบ้าเนี่ยเกลือเป็นหนอน ไอ้ใครที่ เป็นหนอน นะ เกลือที่ใช้ไม่ได้ เกลือที่ตื่นสายไม่พัฒนา เกลือเป็นหนอน วันพระไม่เก็บกาฝาก ไม่เก็บถุงพลาสติก ไอ้เกลือเป็นหนอน นี่เพราะนั้น ขอให้เป็นเกลือที่รักษาความเค็ม3 เดือนเข้มข้นตลอด3 เดือน ดีตลอด ถือได้ตลอดทำได้ตลอด ช่วยโครงการได้ตลอด ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะ อย่าให้ กลับไปดูแล้ว จำแทบไม่ได้ ต้นไม้ก็ตาย ความสะอาดร่มรื่นก็ไม่มีเพิ่มขึ้น หญ้าก็รก วัดก็สกปรก คนก็เมาเหล้าเมายาขี้เกียจขี้ค้าน ขี้เหล้าขี้ยา ขี้ลักขี้ขโมย วัดคงล่วงโรยอะเนาะ นี่เมื่อวันอาทิตย์ได้ดูไหม รายการของ ASTV เขาบอกว่า เขาพูดพาดพิงถึงวัดเราว่า ไอ้วัดแก้วฟ้า ทำบุญหงายบาตรให้ทักษิณ เดี๋ยวก็จะเป็นวัดล้าง เหมือนวัดสวนแก้ว พระพยอมต้องหนีมาอยู่จังหวัดตาก ล้างกับผีอะไร คนตั้งเยอะแยะนี่เต็มศาลาเลยนะเนี่ย ใช่ไหม เต็มไม่เต็มโยมกร
เต็มเจ้าค่ะ
แล้วล้างไหมเนี่ย
ไม่ล้างเจ้าค่ะ
ดูสิ พระก็ยังอยู่ตั้งหลายองค์ แหมมันออกแล้ว แต่โยมก็อย่าช่วยกัน ทำให้เป็นอย่างที่เขาว่านะ มันว่าวัดเราล้างเรายิ่งเข้มแข็ง
ค่ะ
มันออกทีวีด่าว่าวัดเราล้างแล้ว
ค่ะ
มันว่าวัดแก้วฟ้าก่อน
ค่ะ
ว่าไปทำให้ทักษิณ แต่เดี๋ยวก็จะล้างเหมือนวัดสวนแก้วที่ปล่อยเสื้อแดงเข้าวัด โอ้ ประหลาด ถ้าไอคนนี้เป็นอธิบดีกรมการศาสนา สงสัยมันจัดวัดล้างไปบานเลย คงเหลือไม่กี่วัดในประเทศไทย เขาพูดมาวันอาทิตย์เนี่ย คงได้เห็นกันบ้างมั้ง แม่มันบอกวัดล้างไปแล้ว ไม่รู้มันไปคิดยังไง วัดล้างคือวัดไม่มีพระสงฆ์ ไม่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษา3 ปีก็ถือว่าล้าง แล้วก็ ไม่มีชาวบ้านเข้าวัดปฏิบัติธรรม ยังไงวัดสวนแก้ว ถ้าจัดอันดับกันเนี่ย มี100 กว่าวัด วัดเราก็ไม่น่าจะต่ำกว่า10ที่มีคนไปวัดเยอะ อยู่กันเยอะ พระก็ยังมีเยอะ แล้วอย่างนี้มันจะไปล้างยังไง ชีวิตอาตมาอยู่ ถ้าปล่อยวัดสวนแก้วล้างแล้วก็ จะขุดต้นไม้พุ่งหัวลงไปเลย นะ โยม จะปล่อยให้ล้างไหม
ค่ะ ไม่ปล่อยเจ้าค่ะ <laughs> วันอาทิตย์ก็แขกยังมาเยอะอยู่เจ้าค่ะ
โยมยุพินก็มันอิมานิไว้แล้วกัน
เจ้าค่ะอีมานี่
ก็ไม่ล้างหรอก
ค่ะ
ให้ได้ยินเสียงอิมานิไว้ลั่นวัด
เจ้าค่ะ
แล้ววัดก็ไม่ล้างหรอก
เจ้าค่ะโยมว่าประจำเจ้า
ถ้าอิมานิไม่ดังเงียบ ก็อาจจะล้างได้เนาะ
เจ้าค่ะ
เอาละ นั้นพวกเราใครเขาจะว่ายังไงก็ทนไว้ก่อน เราก็ทำให้ดีขึ้น ถือว่าเขาตำหนิว่าเราเหมือนเขาชี้ขุมทรัพย์ให้เราให้ระวังว่าวัดอาจจะล้างกลับมาอีกครั้งก็ได้ เมื่อก่อนมันก็เคยล้างไปแล้ว แต่ ถ้าเรามาเข้มแข็งทำให้ดี มันก็มั่นคงยั่งยืน เนี่ย วันนี้มาเทศ ที่นี่ก็มีชาวคริสต์มาฟัง มีอิสลามมาฟัง ที่นี่เขาอยู่กันดีมากๆคนเหนือคนใต้คนอีสานวันนี้มาเบิกบานเลย นี่อีก2 วันก็จะมาทอดผ้าป่ากัน ทอดป่าอะไรรู้ไหม ทอดผ้าป่ากล้าปาล์มต้นปาล์ม ตอนนี้เขากำลังนิยมจะเอาปาล์มพันธุ์ใหม่3 ปีออกลูก ไปคั้นทำน้ำมันปาล์มได้ เขาจะทอดผ้าป่าต้นละ80 บาท เอาปาล์มมาให้ปลูกที่ของเรา เรามี300 ไร่ เราอาจจะปลูกสัก50 ไร่ แล้วต่อไปก็จะมาตั้งโรงน้ำมัน บีบคั้นปาล์มน้ำมันปาล์มเนี่ย แล้วก็ เขาบอกกำลังระดมกัน ก็มีคนมาปรึกษาอาตมา เผอิญรู้เรื่องปาล์มแล้วเราก็เคยซื้อปาล์มพันนี้ไปปลูกแล้ว ที่กบินตอนนี้ออกลูกพุดเลย ดกมาก ก็ ตอนนี้ถ้าเขาหันมาปลูกปาล์มได้ พระจังหวัดตากก็จะร่มเย็น จะไม่เป็นภูเขาหัวโล้น เพราะว่าปลูกข้าวโพดมันก็ต้องถางป่า แต่ถ้าปลูกปาล์มเนี่ยมันก็ทดแทน ตอนนี้อากาศเย็นเย็น นิยมต้องได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกฝนมันตกแทบทั้งวันเลย ที่นู่นไม่รู้ตกบ่อยไหม ที่นี่ตกแทบทั้งวันเลย เนี่ยเสียงกอกแกกกอกแกก
ตกเป็นบางวันเจ้าค่ะ
สังกะสี มันดัง เขาบอกว่าชาวบ้านแถวเนี้ยเมื่อก่อนตกบ้านสังกะสีแล้วนอนแทบไม่ได้
ดัง
น้ำมันหยดตามสังกะสีเลยอ่ะ เยอะมันก็ค่อยอุ่นขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังเย็น ตั้งแต่มาอยู่นี่ยังไม่เคยเสียบพัดลมเลย ที่กุฏิไม่เคยเสียบพัดลมเลย อยากจะเอาพัดลมคืนไปแล้ว เพราะมันเย็นทั้งวันทั้งคืน แล้วก็บอกว่าที่นี่สุดยอดอยู่เรื่องหนึ่ง คือทำอานาปานสติดึงลมหายใจได้สุดปอด อากาศมันสดชื่น นะ ก็ทางนู้นก็ไม่ต้องห่วงมีไอนิดหน่อยเผอิญยาไอมันหมด เพิ่งมาถึงวันนี้ เพิ่งเริ่มจิบเข้าไป ก็ดีขึ้นนิดแล้ว นะ แต่คงไม่เป็นหวัดกับเขาหรอกนะ เราอยู่ทางนู้นก็ระวังเนื้อระวังตัวกันหน่อย
ค่ะ
ทานน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำพวกน้ำส้ม น้ำฝรั่ง ให้มันมีวิตามินซีไว้ แล้วก็อย่าลืมนะ กินฟ้าทลายโจรไว้บ้าง มันจะได้ทลายหวัดไว้ก่อน
ค่ะ
ก่อนที่หวัดจะทลายเรา
ค่ะ
นะ ดูในสวนในวัดน่ะ มีไหมฟ้าทลายโจร แต่มันขมหน่อย มันขม
หลวงพ่อเจ้าคะ
แต่หวานเป็นลมขมเป็นยา
หลวงพ่อเจ้าคะ หลวงพ่อเจ้าคะพรุ่งนี้ตี 5หลวงพ่อได้ยินไหมเจ้าคะ พรุ่งนี้ตี 5 ต้องมา
ได้ยินจ้ะ
ต้องปรารภธรรมไหมคะต้องมาหลวงพ่อจะปรารภธรรมหรือเปล่าคะ พรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะ
เมื่อไหร่พรุ่งนี้เช้าเหรอ
เจ้าค่ะ
พรุ่งนี้จะฟังไหมล่ะ
ฟังเจ้าค่ะ
ฟังเจ้าค่ะ
ถ้าฟังก็จะช่วยปรารภให้
ค่ะ
เจ้าค่ะ
แต่ละวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเพราะว่าวันนี้เหนื่อยไปเทศมาเพิ่งจบเมื่อกี้เนี่ย
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปเทศนานเทศ2 ชั่วโมง20 นาที
พูดเองที่พูดเอง
หลวงพ่อเจ้าคะ
มีอะไรจะถามไหม
พี่น้อยถามว่าหลวงพ่อมีความสุขไหมเจ้าคะ
โอ้สุดสุดสุดเลย โดยจะบอกว่างี้นะ อาตมาเนี่ยเกิดมา60 ปี ปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่บำเพ็ญประโยชน์ สร้างคุณูปการ ให้กับเพื่อนมนุษย์ พูดง่ายๆก็คือได้บำเพ็ญบารมี ใช้ชีวิตสร้างบารมีดีที่สุดปีนี้ เพราะว่า สุขภาพมันก็ดี ร่างกายจิตใจอารมณ์ มันพร้อมที่จะคิดอ่าน แล้วมาอยู่ที่นี่รู้สึกจะบอกว่า สมอง มันมีแกรก ฟังถูกไหมสมองมีแกรก
ฟังถูกเจ้าค่ะ
เดี๋ยวถ้าโยมออกพรรษามาดูหรือว่าถ้ามีโอกาส ในพรรษาขึ้นมาดูก็ได้ ว่า มันมีแกรกอะไรไว้ที่นี่บ้าง
เจ้าค่ะ
จัดภูมิทัศน์ทำเลฮวงจุ้ย น่าดู
เจ้าค่ะ ค่ะหลวงพ่อแล้วมีเรื่องหนึ่งจะรายงานหลวงพ่อว่าหนังสือที่หลวงพ่ออยากได้อะวันนี้ ได้ยินไหมเจ้าคะ หลวงพ่อได้ยิน
ได้ยินจ้ะได้ยิน
ค่ะหนังสือเนี่ยพี่สุภัตตาบริจาค 50,000 บาทค่ะ ก็คงได้หลายเล่ม
โอ้โห
แล้วก็ท่านเพิ่ม
ขออนุโมทนาสาธุ
ค่ะสาธุค่ะแล้วก็พวกเราก็ได้อีกประมาณ 6,000 กว่าบาทก็คงยังต้องมีอีกต่อไปค่ะ พอไหมเจ้าคะ
จ้าจ้า โอ้ ใน3 เดือนนี้พอแน่ๆเลย เพราะว่าตอนนี้อย่างนี้โยม
เจ้าค่ะ
ตอนนี้นะ อาตมาให้เด็ก ไอ้เจ้าเย้าเนี่ย ไปทุกวัน ไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ให้ ไปบิณฑบาตวันละ2 หมู่บ้าน3 หมู่บ้าน แล้วก็ไปเดินแจก
เจ้าค่ะ
ตอนนี้โยมเลยมาวัดกันเยอะขึ้น
เจ้าค่ะ
ผู้กองผู้การ สจ.ป่าไม้ ทหาร ตำรวจ มากันเพียบเลย พอรู้ว่ามีหนังสือเทปซีดีมาแจก
เจ้าค่ะ
ก็มากันเยอะขึ้น
เจ้าค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้ ไปบินตามหมู่บ้าน ไปเจอคนพวกเราเยอะเลย คนนครปฐมสุพรรณปทุม นนทบุรีเยอะเลย
เจ้าค่ะ
คนนครสวรรค์คนชัยนาท มาอยู่ที่นี่กันเยอะเลย ก็เลยทำให้ เขาเนี่ย ห่างบ้านมานาน เทปซีดีหนังสือเขาก็ไม่เคยได้ไปได้รับ เพราะรีบทำมาหากินในไร่ในนา พอเราเอาขึ้นมาให้เขา เหมือนเด็กหิวขนมมานานแล้ว เขาก็อยากได้ เพราะฉะนั้น เป็นจังหวะดีเหลือเกิน จึงบอกว่าปีนี้60 ปี ไม่เคยตะลอนไปหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ตอนอยู่กรุงเทพนะ นึก แต่ประตูบ้านมันปิด บ้านใหญ่ๆบ้านคนรวยเขาก็ไม่ให้เข้า เข้าไปมันก็ไม่ตื่น มันตื่นสาย แต่ที่นี่เนี่ย เขาต้องตื่นไปไล่กันแต่เช้า พอเราไปบิณฑบาตเขาก็ดักใส่กัน เราก็แจก หนังสือการ์ตูนให้เด็ก ได้ประโยชน์มหาศาลเลย ได้บำเพ็ญ ชีวิตนักบวช แบบเรียกว่าคุ้มค่า ถ้าอยู่ที่นั่นนะ ก็ไปบินในตลาด ไปบินกับคนรวยๆแต่มาบินที่เนี่ยต้องทำใจ บางวันไม่ได้เลย บางวันได้ติดเดียว บางวันล้นเลย บางวันเชื่อไหม กลับถึงวัดได้ข้าวสามทัพพี ได้ข้าวสามทัพพี แต่ว่าก็ได้ของแห้ง ได้พวกผักผลไม้ มาพอสมควร เนี่ย แต่ว่ามันก็ชดเชยกัน บางหมู่บ้านไม่น่าเชื่อ มี50หลังคาเรือน ของเต็มรถเพียบเลย ใส่ทุกบ้านเลย เป็นคนนครชัยศรีเป็นคนสามพราน โอ้ยก็ปลูกทุเรียน ลูกใหญ่ใหญ่ๆ อีกไม่เท่าไหร่ก็จะแก่แล้ว สงสัยไปบินรอบหลัง คงได้ทุเรียนบ้างแหละ
หลิวลับแลใช่ไหมเจ้าคะ
เอาละ มีอะไรไหมถามอะไรไหม
ค่ะเดี๋ยวจะได้เวลาแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อจะต้องไปสวดมนต์แล้วเจ้าค่ะ
อ้าว จ้าก็ขออนุโมทนาอวยพรให้ทุกคน ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไม่เป็นคนใจเกอะกะลกลุงลังไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าบาปกรรม และก็ขอให้มีความร่าเริงแจ่มใสในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ